อันนี้เป็นอรรถกถาอรรถกถาว่า อืม อรรถกถาว่าอันนี้ประธานอยู่นี่นะประธานอยู่นี่นะจิตนะ อ่า ในการใด จิต สหรคตด้วยอุทธัจจะ หรือว่า ถูก ถูกอะไร ถูกอกุศลวิตกมีกามวิตกเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างใดอย่างหนึ่งครอบงำแล้ว อันนี้เป็นนิทารณะนะโยกอกุศลวิตกมา โยกอกุศลวิตกมาตัวนี้ก็เป็นอนัมมิกตาในอภิภูตังธรรมดาธรรมดาเวลาแปลก็แปลไปเลย ถูกไปเลยถูก อกุศลวิตกมีกามวิตกเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งครอบงำแล้ว อืมทวีก การฟังธรรมเพื่อบรรเทา วิตกเหล่านั้นในการนั้น ชื่อว่าการฟังธรรมตามกาล ได้ไหม อ่ะได้ไหมน่าจะได้เนาะเวลาแปลแปลเลยเนี่ย อรรถกถาว่าในการใด จิตสหรคตด้วยอุทธัจจะ หรือว่า ถูก อกุศลวิตกมีกามวิตกเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่ง ครอบงำแล้ว เอาอีกการฟังธรรมเพื่อบรรเพื่อบรรเทาวิตกเราเพื่อวิตก ไม่ใช่เอ่อเพื่อบรรเทาวิตกเหล่านั้นในการนั้นชื่อว่าการฟังธรรมตามกาล แค่ง่ายๆนะ อืม <coughs> ได้ไหมตอนนี้ก็เป็นอะไรต่อไปอีก อรรถกถาแห่งติกะในสังคีติสูตรติกะก็คือหมวดสามนะติกะคือหมวดสามนะ อืมว่าเข้าไป วิตกที่เกี่ยวกับกามหรือว่าประกอบก็ได้หรือว่าปฏิสังยุตก็ได้แต่ทับศัพท์ <laughs> แล้วแต่จะแปลแบบไหนแบบชอบใจจัดไปเลย อ่าวิตกที่เกี่ยวกับกามชื่อว่ากามวิตก ง่ายๆนะ วิตกที่เกี่ยวกับพยาบาท ก็ชื่อว่าพยาบาทวิตก วิตกที่เกี่ยวกับวิหิงสา ก็ชื่อว่าวิหิงสาวิตก ในบรรดาวิตกเหล่านั้น วิตกสอง ย่อมเกิดขึ้น แม้ในทั้ง อะไรทั้งในสัตว์ทั้งหลายทั้งในสังขารทั้งหลาย จริงอยู่ กามวิตก ย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคล ผู้ตรึกถึงอยู่ซึ่งสังขารหรือว่าเอาไม่ใช่ซึ่งสัตว์หรือหรือว่าซึ่งสังขาร อันเป็นที่รัก อันเป็นที่ชอบใจ หรือว่า เอ่อผู้เป็นที่รักก็ได้ผู้เป็นที่รักผู้เป็นที่ชอบใจก็ได้ ได้ไหมอันนี้ใส่บุคคลเข้ามานะใส่บุคคลศาสตร์มาเอง กามวิตกย่อมเกิดขึ้นนะย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคล ผู้ตรึกถึงอะไรผู้ตรึกถึงสัตว์หรือสังขาร อันเป็นที่รักอันเป็นที่ชอบใจ พยาบาทวิตก ทำไง <coughs> พยาบาทวิตกย่อมเกิดขึ้น ตั้งแต่ โกรธแล้วแลดู ไปจนถึงอันนี้เป็นเป็นเหตุกัดนะ วินาสนานี่เป็นเหตุกัดนะเพราะฉะนั้นต้องก่อนจะแปลเหตุกัดก่อนจะก่อนจะแปลสภาพของเหตุกัดต้องไปแปลกลิตกรรมก่อนนะ นะจนถึง ยังสัตว์หรือสังขารอันไม่เป็นที่รักอันไม่เป็นที่ชอบใจให้พินาศไป เห็นนะ ตัวนี้นะสองตัวนี้นะอ่าสัตเตก็ดีสังขาเรก็ดีเนี่ยแต่เป็น เอ่อกาลิตกรรมในวินาสนานะแปลว่ายัง ยังสัตว์หรือสังขาร ให้พินาศไปแต่ทีนี้มันตัวนี้มันก็เข้ากับยาวะแปลว่าจนถึงก่อนจนถึงยังก่อนจนถึงแล้วก็ไปยังสัตว์ก่อน เพราะวินาสนาเนี่ยเป็นสภาพแห่งเหตุกัดก่อนจะแปลสภาพของเหตุกัดก็ต้องไปแปลยังก่อน เห็นไหม เออพยาบาทวิตกย่อมเกิดขึ้น ตั้งแต่ไหนตั้งแต่ โกรธ แล้วมองดู ไปจนถึงจนถึง จนถึงการ ยังสัตว์หรือสังขารอันไม่เป็นที่รักอันไม่เป็นที่ชอบใจให้พินาศไป ได้ไหม เออ เกิดขึ้นตั้งแต่ไหนถึงไหนครับลองดูเอานะ เออ ตั้งแต่โกรธแล้วก็ถลึงตามองดูใช่ไหม แต่พูดถึงตามภาษาไทย เออ พยาบาทวิตกเกิดขึ้นตั้งแต่ไหน เกิดขึ้นตั้งแต่โกรธแล้วก็ถลึงตามองดู ไปจนถึงนู่นนะ เออ ให้สัตว์หรือสังขารอันไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่ชอบใจให้พินาศไปนั่นแหละ พยาบาทวิตกนะ เกิดขึ้นตั้งแต่ไหนถึงไหนก็ดูสภาพเองนะ ต่อไปอีกวิหิงสาวิตก ย่อมไม่เกิดขึ้นในสังขารทั้งหลาย เพราะว่าสังขารอันใครๆชื่อว่าอันใครๆนะชื่อว่าชื่อว่าอันใครๆใส่ใส่อันนั้นเข้ามาเอง ใส่อะไรนะเกณฑจิใช่ไหมหรืออันบุคคลก็ได้ใส่คำกลางๆก็ได้อันบุคคลก็ได้ ใส่คำกลางๆเข้ามานะใส่ปุคเลนะเข้ามาก็ได้ปุคเลนะ อืม เห็นไหม อ่าเพราะว่าสังขาร ชื่อว่า อันบุคคลพึงให้ถึงทุกข์ย่อมไม่มี เดี๋ยวท่านอธิบายต่อไปนะเดี๋ยวท่านอธิบายต่อไปตอนนี้แปลว่าให้ถึงทุกข์นะทุกขาเปตโพแปลว่าให้ถึงทุกข์นะ อืม จากไหนต่อ อันนี้ก็ยกประธานมาเองนะเพราะพูดถึงวิเขาพูดถึงวิหิงสาวิตกใช่ไหม อ่าเพราะนั้นก็ต้องพูดมาเอง เอ่อยกยกยกขึ้นประธานยกขึ้นมานะยกประธานขึ้นมานะ วิหังเอ่อวิหิงสาวิตกนั้น ก็ก็ก็ก่อนก็ก่อนอ่าลืมลืมปะนะลืมปะนะ ก็ วิหิงสาวิตกนั้น ย่อมเกิดขึ้นในสัตว์ทั้งหลาย เออ ในเวลาคิดว่า เวนในเวลาคิดว่า ขอสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้จงถูกฆ่าหรือว่าจงขาดสูญ หรือว่าจงพินาศไป หรือว่าอย่าได้มีแล้ว เห็นไหม ตรงนี้ อืม เนี่ยวิหิงสาวิตกเกิดขึ้นในสัตว์ทั้งหลายในเวลาไหนก็คือในเวลาที่คิดว่า ขอให้สัตว์เหล่านี้ขอสัตว์เหล่านี้จงถูกฆ่า จงถูกฆ่าจงขาดสูญไปซะ จงฉิบหายไว้วอดไป เออแล้วก็อย่าได้มีแล้ว อันนี้ก็ได้ ก็ได้เกิดตั้งแต่นู่นละนะ เพราะนั้นก็ ความคิดแบบนี้อย่าไปคิดนะ เออเดี๋ยวจะกลายเป็นวิหิงสาวิตกเข้า เออ อันนี้ท่านสอนดีนะท่านสอนดีนะอ่าแต่ต้องโยกโยกประธานมาเองนะตรงนี้นะต้องโยกประธานมาเอง เนี่ยลักษณะพวกนี้มันเป็นการเบียดเบียนทั้งนั้นเนี่ย เป็นการเบียดเบียนทั้งนั้นเพราะว่าคำว่าวิหิงสาแปลว่าเบียดเบียน ตรึกถึงการเบียดเบียน ตรงนี้นะ เออเพราะนั้นก็ตรงนี้เป็นเป็นความคิดที่ไม่ดีเพราะนั้นอย่าไปทำกันแล้วกันเดี๋ยวจะกลายเป็นวิหิงสาวิตกเข้า อาตาไปอีกต่อไปอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยโอ้ยาวเหมือนกันนะนี่เป็นดีกานะดีกา ดีกาแห่งติกะ ในสังคีติสูตรนั้นว่าเข้าไป คือโยกอะไรมาก็โยกโยกตัวนี้มาตัวนี้มา อืมดีกาแห่งติกะในสังคีติสูตรนั้นว่าเข้ามานะ ว่ากันมาตัวนี้นะ ว่าไปแล้วอ้าวว่าไปแล้วตอนนั้นก็เข้ามา ในคำว่ากามปฏิสังยุตโตนี้ นะในคำว่าหรือว่าในบทว่าก็ได้ในบทว่ากามปฏิสังยุตโตนี้ กามมีสองประการคือวัตถุกามและกิเลสกาม ในบรรดากามทั้งสองนั้นอันนี้ก็ต้องโยกมานะต้องโยกโยกโยกทเวกามาอันนั้นโยกทเว ทวีสุกาเมสุมานะตอนนี้ตัฏฐะตัวนี้นะ อืมถึงโยกมา ในบรรดากามทั้งสองนั้น บัณฑิตพึงประกอบความว่า พึงประกอบความว่าเข้าไปตรงเปิดตรงนี้นะต้องเปิดตรงนี้นะ เข้าไปตรงนี้ตรงนี้เป็นเลขในตรงนี้เป็นเลขในนะ เออแปลตัวนี้ก่อนในบรรดากามทั้งสองนั้น บัณฑิตพึงประกอบความว่า อันนี้ท่านใส่ประธานมาให้แล้ว วิตกที่เกี่ยวกับกามทั้งหลายด้วยสามารถ กระทำให้เป็นอารมณ์
ฝ่ายวัตถุ
ในฝ่ายวัตถุกาม จัดเป็นวัตถุกามวิตก อันนี้ต้องใส่มาเองนะตอนนี้ต้องใส่มาเป็นบทสรุป นะก็คือวิตกที่เกี่ยวกับกามทั้งหลายเนี่ย ในฝ่ายวัตถุกามเนี่ยท่านจัดเป็นอะไรเป็นเป็นวัตถุกามวิตก ต้องใส่มาเองนะต้องใส่มาเองตัวนี้นะใส่มาให้แล้วเรียบร้อย น่าจะไม่มีปัญหา อ่ามาเปิดดู YouTube อีกก็น่าจะเข้าใจนะ อืมต่อไปอีก ใส่ประธานตัวเดิมประธานตัวเดิมใส่ประธานตัวเดิมนะวิตก วิตกที่เกี่ยวกับกาม ของส่วนนะนะ อ่า ส่วนในภายอ่าส่วนในฝ่ายกิเลสกามวิตกที่เกี่ยวกับกามด้วยสามารถแห่งการประจวบเข้า จัดเป็นกิเลสกามวิตก ตั้งแต่นี้ใส่ใส่มาเลยตอนนี้ต้องใส่ก็มาเหมือนกัน จัดเป็นอะไรนะ ก็คือจัดเป็นกามวิตกที่เกี่ยวกับวัตถุจัดเป็นกามวิตกที่เกี่ยวกับกิเลสนะตรงนี้นะ อืม สัมปโยคะแปลว่าประจวบเข้า นะสัมปโยคะจวบประจวบเข้า ใช่ไหม ต่ออีกในบททั้งหลาย เออ ในบททั้งหลายเป็นต้นว่า พยาปาทัปปฏิสังยุตโต พึงทราบเนื้อความด้วยสามารถแห่งการประจวบเข้า ก็คือพึงพึงทราบเนื้อความนะด้วยอำนาจแห่งการประจวบเข้า ประจวบเข้ากับอะไร <laughs> เจอเจอใช่ไหมประจวบเข้าก็คือเจอเจอใช่ไหม <laughs> เอาต่อไปอีก เมื่อถือเอาความว่า เมื่อจะถือเอาความว่าเป็นประโยคลักษณะนะเป็นประโยคลักษณะต้องใส่อเถมาเองนะ นะเมื่อถือเอาความว่านะใส่มันตกมาวิตก ที่เกี่ยวกับ เอ่อ
พยาบาท วัตถุ
ที่เกี่ยวกับเอาถูกหรือเปล่าเนี่ยบาลีถูกหรือเปล่าข้อไหนข้ออะไร ข้อแรกใช่ไหม ดูบาลีแป๊บ
ข้อ สามแปดสอง อาจารย์ สามแปดสอง
วัตถุ <coughs> อ่าวิตกที่เกี่ยวกับวัตถุแห่งพยาบาท ก็ชื่อว่าอันนี้ใส่นามะมา ก็ชื่อว่า เอ่อก็ชื่อว่า เอ่ออะไรเกี่ยวกับพยาบาท <laughs> ชื่อว่าปฏิสังยุตด้วยพยาบาท <laughs> เอออันนี้ เกี่ยวกับวัตถุแห่งพยาบาทก็ชื่อว่าพยาปาทะปฏิสังยุตตะก็ได้แปลทับศัพท์ไปเลย ก็ชื่อว่าพยาปาทะปฏิสังยุตโต ก็ได้ อืมต่อไปอีก ต่ออีกแม้ โดยประการทั้งสองอย่างนะแม้โดยประการทั้งสองอย่างย่อมไม่ได้นะย่อม ย่อมไม่ ได้ โยชนาหรือว่าวาจาประกอบความ ก็ได้ ย่อมไม่ได้โยชนาแม้โดย คำทั้งสองหรือว่าโดยประการทั้งสอง อันนี้ก็ใส่ประธานมาให้แล้วสบาย อืม <coughs> เดี๋ยวอธิบายต่อไปอธิบายว่าไง เออ แม้ในคำว่า วิหิงสาปฏิสังยุตโตนี้ก็มีนัยยะนี้เช่นเดียวกันอ๋อเนี่ยดีกาดีกา <laughs> เออดีกาเอาที่นี่วิเคราะห์ท่านวิเคราะห์เข้ามานะวิเคราะห์เข้ามา อืม แต่ประธานเองนะแปลเข้าอันนี้แปลเข้าเนี่ยแปลเข้าเจตนาชื่อว่าวิหิงสา นะเพราะอัตว่า อืมเป็นเครื่องเบียดเบียน สัตว์ หรือว่า เป็นการเบียดเบียนสัตว์ แปลได้สองอย่างเป็นเหตุก็ได้เป็นการก็ได้ คำว่าวิหิงสานี่นี่นะ อืม ก็คือเวลาแปลก็ว่า เจตนาเป็นเครื่องเบียดเบียนสัตว์ หรือจะแปลว่าการเบียดเบียนสัตว์ก็ได้ นะเจตนาที่เบียดเบียนสัตว์ <laughs> ไปได้สองอย่างนะเป็นได้สองอย่างอันนี้แปลเป็นอธิกรณศาสนะอ๋อไม่ใช่อ่ากรณศาสนะนะ แปลเป็นกรณศาสนะแปลเป็นเครื่องเป็นเครื่อง อืม เจตนาชื่อว่าวิหิงสา เพราะอาจว่าเป็นเหตุหรือเป็นเครื่องเป็นเหตุหรือเป็นเครื่องเบียดเบียน สัตว์นั่นแหละหรือว่า เป็นการเบียดเบียนสัตว์ อืมทวีอีก บัณฑิตพึงทราบเนื้อความแห่งสัตว์ เนื้อความแห่งศัพท์เนื้อความแห่งศัพท์อย่างนี้ว่า วิตกที่เกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับวิหิงสานั้นชื่อว่าวิหิงสาปฏิสังยุตโต อืมเอาง่ายๆก็คือตัวนี้เป็นรูปวิเคราะห์ เป็นรูปวิเคราะห์ส่วนตัวนี้เป็นรูปสำเร็จ วิหิงสาปฏิสังยุตโตเป็นรูปสำเร็จ เห็นไหม <laughs> ก็คืออะไรเวลาแปลก็วิตก ที่เกี่ยวกับเจตนาเป็นเครื่องเบียดเบียนสัตว์ ชื่อว่า วิหิงสา ปฏิสังยุตโต เวลาแปลก็แปลออกกรณะด้วยนะ วิตกที่เกี่ยวกับเจตนาเป็นเครื่องเบียดเบียนสัตว์หรือว่าเจตนาที่เบียดเบียนสัตว์ก็ได้ ได้ไหม ได้นะได้นะ <laughs> เออ หรือจะแปลเข้าไปเลยก็ได้นะแล้วแปลเข้าไปเลยก็ได้นะ แปลก็เป็นหมดเลยเอาพวกเนี้ยเป็นเลขในหมดเลยเนี่ยพวกเนี้ยเอาเป็นเลขในหมดเลยเนี่ยก็ได้เนี่ยครับพวกเนี้ยเป็นเลขในหมดเลยก็ได้ แล้วแปลก็ บัณฑิตจึงทราบเนื้อความแห่งศัพท์อย่างนี้ว่า เจตนา ชื่อว่าวิหิงสา เพราะอาจว่านะเพราะอาจว่า เป็นเครื่องเบียดเบียน สัตว์ทั้งหลายสัตว์ เป็นเครื่องเบียดเบียนสัตว์นั่นแหละหรือว่า อืมเป็นที่เบียดเบียนสัตว์ วิตกที่เกี่ยวกับเจตนาเป็นเครื่องเบียดเบียนสัตว์นั้นชื่อว่าวิหิงสาปฏิสังยุตโตนี้ก็ได้ แปลได้สองอย่าง ได้ไหม ชอบแบบไหนจัดไปนะ นะไม่โดนกินแน่นอน <laughs> ชอบแบบไหนเพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาแปลก็แปลว่าอะไรนะ เออ คือเป็นตัวเป็นตัวขยายของวิตกนะเป็นตัวขยายของวิตกแปลว่าที่ปฏิสังยุตด้วยเจตนาเป็นเครื่องเบียดเบียนสัตว์ เอาต่อไปอีกทีนี้มันมีคำว่าอุปติอุปติแปลว่าการเกิดขึ้นการเกิดขึ้นมีเกียร์ในระหว่างหนึ่งตัวคืออารัพภะเพราะฉะนั้นก่อนจะแปลอุปติ ก็ต้องแปลอารัพภะก่อน แต่ยังไงก็แปลว่าการก่อนนะ เออการปารภ การปารภสังขาร อันไม่เป็นที่รัก อันไม่เป็นที่น่าชอบใจ แล้วเกิดพยาบาทวิตก พึงแสดงด้วยสามารถแห่งการกระทบ ฐานะอันไม่สมควร อัฏฐานะแปลว่าฐานะอันไม่สมควร คาตะกระทบ สามารถในการกระทบคาตะ อัฏฐานะแปลว่าฐานะอันไม่สมควร ต่อไปอีกเพื่อจะแสดงขอบเขตนะอวธิอวธิขอบเขตนะขอบเขตหรือเขตแดน อ่าเพื่อจะแสดงขอบเขตแห่งพยาบาทวิตก อืม ใช่ พระตถาจารย์จึงกล่าวว่า ยาวะวินาสนา อืมก็ ปาณาติบาตนั่นแลนะปาณาติบาตแล ย่อมมีได้
ไหน
ในเพราะการยังสัตว์ให้พินาศไป ใส่สัตว์มาเองนะแปลคุดสัตว์เข้ามาเองนะ อืมแต่ว่าในเพราะในเพราะย่อมมีได้ในเพราะอะไรอันนี้ต้องใส่กิริยามาเองอัตถิ ย่อมมีได้ อืม เห็นไหม ก็ปาณาติบาตนั่นแหละ ย่อมมีได้ในเพราะการยังสัตว์ให้พินาศไป อืม ดังนี้เลย <laughs> มีอิติด้วย <laughs> อิติไม่มีตัวเปิดก็ต้องแปลว่าแลนะจบ <laughs> เอ่ออันนี้เป็นคำถามมีกัสมาเป็นคำถามใส่ปุจฉาขึ้นมาเองนะ ใส่ปุจฉาตรงไหนก็คือ เอ่อจบประโยคกัสมาตรงไหนก็เอาตรงนั้นแหละเนี่ย จบตรงนี้ก็ใส่ปุจฉามาตรงนี้แหละอ้าวอืม <coughs> ใส่ปุจฉามาเองนะ ถามว่า เพราะเหตุไร พระอรรถกถาจารย์จึงได้กล่าวว่า สังขารชื่อว่าอันบุคคลพึงให้ถึงทุกข์ย่อมไม่มี เอาอีกสังขารเหล่าใด ที่รู้กันว่าสัตว์ อันท่านปรารถนาเอาแล้วว่า เป็นสิ่งอันบุคคลพึงให้ถึงทุกข์ได้ สังขารแม้เหล่านั้นว่าโดยใจความมันก็คือสังขารนั่นเอง มิใช่หรือมีมีนนุด้วยมิใช่หรือ อืมอ่าแก้ว่า นะข้อนั้นจริง ข้อนั้นจริง อืม เพราะว่าอ่าเอามาแหละเออเออเออก็สังขารเราใดใส่สังขารมาเองนะพวกนี้นะสังขารทั้งนั้นเลยนะสังขารลาทั้งนั้นเลยนะ เพราะท่านพูดเพราะท่านกำลังพูดถึงสังขาร เนี่ยพวกเยพวกเตพวกเนี้ยสังขารทั้งนั้นเลยนะใส่เข้ามา อืมก็สังขารเราใด ย่อมเสวยทุกข์ อืมโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีตัวขยายก่อนท่านก่อนต้องขยายก่อนก็สังขารเราใด เนื่องด้วยอินทรีย์ย่อมเสวยทุกข์เพราะ อืม เพราะมีวิญญาณ <laughs> เพราะมีวิญญาณ เพราะฉะนั้นสังขารเหล่านั้น จึงเป็นจึงเป็นอารมณ์แห่งวิหิงสาวิตก จึงเป็นอารมณ์แห่งวิหิงสาวิตกได้ท่านปรารถนาเอาแล้ว รู้กันว่าสัตว์ นะรู้กันว่าสัตว์ <laughs> ต่อไปอีก ส่วนสังขารเหล่าใด ย่อมไม่เสวยทุกข์ เพราะไม่ประกอบด้วยลักษณะ ที่กล่าวแล้ว ถามอีก พระตถกถาจารย์หมายเอาสังขารเหล่านั้น จึงกล่าวว่า วิหิงสาวิตกย่อมไม่เกิดขึ้นในสังขารทั้งหลาย แต่ได้ไหมสังขารเหล่าใดสังขารเหล่านั้นไปเรื่อยๆอืม อันนี้มีเยแล้วก็มีเตมารับ ตรงนี้ อันนี้อโยคะโตอโยคะโตว่าไม่ประกอบ ไม่ประกอบด้วยลักษณะที่กล่าวแล้ว เออจึงได้กล่าวว่าเข้าไปนะตรงนี้นะ แล้วอีกก็ใส่ใส่ใส่อะไรเข้ามาใส่อะไรเข้ามา อ่าก็ประธานตัวเดิมนี่แหละใส่ตัวนี้แหละนะวิหิงสาวิตกนี่แหละก็ประธานตัวเดิมนะ ใส่ประธานตัวเดิมเข้ามา ก็เป็นเอกพจน์เพราะฉะนั้นต้องใส่วิหิงสาวิตโกเข้ามาเป็นประธาน อืม ก็วิหิงสาวิตก <coughs> ย่อมเกิดขึ้นในที่ใด นะและย่อมเกิดขึ้นโดยประการใด เพื่อจะแสดงที่นั้นและประการนั้น พระตถกถาจารย์จึงกล่าวคำว่า
เมสัตตะ
อิเมสัตตา
เป็นต้น
เป็นต้น ได้ไหม อืมแปลไม่ยากตรงนี้แถวนี้แปลไม่ยากแปลง่ายง่าย <laughs> เออ <coughs>